สวัสดีครับมาอีกสาขาหนึ่งนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ สวัสดีพี่อุ้มครับผม
สวัสดีครับ
บอกเบอร์โทรก่อนเลยอุ้ม
บอกเบอร์โทร
ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด ครับเก้าสี่ห้าสี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งสาม ครับ
โอเค เบอร์โทรได้แล้วก็ add ไลน์ได้นะครับนะ
อ่า add ไลน์ได้
วันนี้มาดู Power Box
อ่า
ที่พี่อุ้มเขาประกอบอยู่เรื่อยๆนะครับ
อันนี้เป็นกล่อง Power Box นะครับ
อืม
อ่า เป็นกล่อง Power Box
อันนี้ที่ประกอบใช้กันละ
ใช่ที่ประกอบใช้
อายุสัก อายุสักปีนึงแล้วเหรออุ้มในตัวนี้นะ
ใช่ปีหนึ่งแล้วนะครับ
ครับครับอืม
อันนี้เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะครับอ่า จะให้ดู
อืม
อ่า หน้าตานะครับ ข้างบน ข้างบนนะครับ ผมจะไม่ทำปุ่มอะไรไว้
เลอะๆหน่อยนะ <laughs> นิดนึงอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่นอกจากปุ่มนี้นะครับ
ครับ
อ่า ปุ่มนี้นะครับ เอาไว้เปิดนี่นะครับ
นี่ด่วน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 ๆอ่า
เอ่อตัวนี้นะครับ เป็นระบบไฟฉาย
ครับ
ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
อ่า
สว่างมาก ถ้าตกตอนกลางคืนนะครับ
ปึ๊บ อันนี้แจ๋วมากเลย
เนี่ย
เหมือนสปอตไลท์รถยนต์เลยอุ้ม
เหมือนสปอตไลท์รถยนต์ผมกำลังจะพูดให้ฟัง
ครับ แล้วมันปรับอันนี้ได้ด้วยนะอุ้ม
อ่าได้นะครับ สมมติว่าเราจะดันออกมาข้างหน้าเพื่อนะครับ
อ่า เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นี่ นี่นะครับ เราจะถือไปแบบนี้นะครับ
ครับครับอุ้มมองส่องไปข้างในดิ
นี่ ดูนะครับ
ส่องไปในนี่ฮะพี่พอเห็นลำแสงนะ
นี่เห็นไหมครับ
อันนี้มันสว่างเฉยนั่นไงนั่นไง
ใช่
เห็นไหม
ครับ นี่
ไปไกลนะครับ
สว่างสว่างเลย
นี่นี่ครับ
อันนี้น้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงก็ถือได้ สะดวกสบายนะครับเพราะเราใช้
ไม่เกินสิบโล เอ๊ะอยู่แถวแถวสักสักสี่ห้าโลอ่ะอุ้ม
ตัวนี้
ครับครับครับ แบตเตอรี่อุ้มใช้สเปคไหน
อ่า แบตเตอรี่ของเราใช้แบตลิเธียมนะครับเพราะว่าตะกั่วกรดเนี่ย
ครับ
มันจะหนักมาก
อืม
แล้วก็ใช้ไฟได้น้อย
ครับ
นะครับ อันนี้เราลดน้ำหนักนะฮะลดน้ำหนักโดยการใส่แบตลิเธียมเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
อ่า แบตก็จะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ แอมป์ขึ้น
ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับเราจะไม่ใช้ต่ำกว่านี้นะครับ
ใช่ครับแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่สั่งนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ยี่สิบสอง แอมป์ ยี่สิบห้า แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ และก็ ร้อย แอมป์
ลูกค้าสามารถ customize ได้นะครับ
ใช่
แบตเตอรี่นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ายิ่งแบตเตอรี่ใหญ่น้ำหนักยิ่งเพิ่มขึ้นหน่อย
ครับ ใช่ครับ
แต่พี่ใช้ไฟได้นานขึ้น
ใช่ครับอ่ะมาดูด้านในนะครับ
อ่าอ่า
อ่า ด้านในกล่องนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า สวิตช์นี้นะครับ เป็นสวิตช์อีก อีกหนึ่งสวิตช์นะครับ ที่เราเอาไว้เปิดนะครับอ่า
เอาไว้คุมพอร์ต สิบสอง โวลต์พวกนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นหลอดไฟ
ครับ
ดี ซี นะครับ อ่า หลอดไฟ ดี ซี เราแถมนะครับ อ่า ก็จะเป็น
แถมในชุดนะ
แถมในชุดครับ
ห้า วัตต์ครับ
ห้า วัตต์นะครับ
อันนี้ห้าวัตต์แท้นะครับพี่นะนะครับ
แต่ว่าเป็นห้าวัตต์สมัยก่อนจะ
เป็น body อลูมิเนียม
ใช่ครับ
อันนี้ทนทนทนพี่ตัวนี้ทนใช้ได้เนี่ยฮะ
ระบายความร้อนได้ดี อ่า
เนี่ยไปแคมปิ้งพี่มี ห้า วัตต์ สอง หลอดก็
สว่างมาก
กินข้าวได้รู้เรื่องแล้วครับพี่
ใช่ครับอ่าแล้ว
อันนี้แถมในชุดนะครับ มีสอง
ใช่แถมในชุด
หลอดแล้วสายกี่เมตรอุ้ม
สาย ห้า เมตรครับแถมให้สายห้า
สายห้าเมตรครับพี่
เมตรครับ
ใช่ใช่
ถ้ายาวกว่านั้นมันจะเกะกะ
ถูกถูกเก็บลำบากแล้ว
อ่า เก็บลำบากครับ ระยงระยางด้วย
ห้าเมตรนี่ก็เหลือๆแล้วฮะครับ ไปแคมปิ้งครับ
ใช่ครับ
กางในตรงในเต็นท์ได้แล้ว
ก็เป็นแคมปิ้ง ใช่ครับ
ครับ มี สองหลอดครับ
อ่า
ดี ซีสองชุดอ่า
มีสองหลอดให้ แล้วก็อันนี้แจ็คเป็นสองรูให้
ครับครับครับ
นะครับอ่า จะเสียบรูไหนก็ได้ก็ติดเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่านี่ฮะครับ
นี่ นะครับ
อืม
อ่า แล้วทีนี้
คราวนี้ฝั่งยู เอส บี อุ้ม
อ่าฝั่ง ยู เอส บี นะครับ อีกหนึ่งสวิตช์นะครับ ฝั่ง ยู เอส บี นี่นะครับ ฝั่ง ยู เอส บี ยู เอส บี เรานะครับเป็น Quick Charge นะครับอ่าอันนี้เสียบได้ สอง เครื่อง
ครับ
อ่าอันนี้ก็ สอง เครื่องอ่าอีก
อืม
หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้ก็ หนึ่ง เครื่อง แต่ว่ามีสวิตช์ on off นะครับอ่าตัวนี้อ่ามีหลายเวอร์ชันนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าดูตัวนี้นี่เป็น Quick Charge เหมือนกัน
Quick Charge เหมือนกันนะครับครับอันนี้ผมเน้น
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับพี่อุ้ม
เน้นเน้นชาร์จมือถือ
พี่อุ้ม พี่อุ้มจะ จะเน้นเรื่องอุปกรณ์นะพี่นะ เพราะว่า
ใช่
เอ่อ ถ้าพี่เลือกใช้พวกนี้ร้อยกว่าบาทถูกๆเนี่ย มันใช้ได้ไม่นานพี่นะครับหัวพวกนี้หัวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทนะพี่นะ
ครับ ครับ
นะครับ คือ Quick Charge จริงๆ
ใช่
ชาร์จ iPhone ได้
ใช้ได้
ชาร์จ Android ที่เป็น Type C ได้นะครับอุ้มลอง test อุ้มลอง
ได้อ่ะเดี๋ยว
test
มาลองลอง test
ครับ
test ชาร์จให้ให้ดูนะครับ
อ่าอ่าหัวตัวนี้ก็ได้เนี่ยครับปึ๊บ
อ่าเดี๋ยวเอาฝั่งนี้นะครับ
อ่า Android ก่อน อันนี้ Type C Type C
อ่า Android Type C นะครับ อ่า
Type C ครับ
ปึ๊บ
อืม
นี่
ขึ้นครับ
ชาร์จแป๊บเดียวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อ่าอันนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแบบเดียว
ครับ
มันเต็มอยู่แล้ว นี่เต็มอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> มันเต็มอยู่แล้ว <laughs> ครับ
อ่า
อ่า
ปึ้งอ่า
โอเค
วิ่ง วิ่งครับปกตินะครับ
วิ่งวิ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ
อ่าคราวนี้ ครับ
อ่า มาดู iPhone ครับ
โฟนครับ
อ่า อันนี้ iPhone แปด Plus นะครับ
เป็นหัว Lightning อยู่นะ iPhone ตัวเดิมอยู่
อ่า iPhone ตัวเดิมครับ
ก็ยังขึ้นปกติอยู่ครับ
ครับ อ่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้าหัวพวกนี้จ่ายไฟนิ่งปกติก็จะชาร์จ iPhone ได้ปกตินะครับอุ้มลองเอาเสียบ
ใช่ครับ
iPhone ปกตินั่นแหละ เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เอาหัวตัวนี้เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า
อ่า ปึ๊บ
อ่า เปลี่ยนตัวนี้ครับ
อ่า เดี๋ยวนะครับ
อืม หันไม่ถูกทาง
นี่
อ่าครับ
อืม นี่ ชาร์จแล้วแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับเรียบร้อยนะครับ ชาร์จนะครับ อืม นี่ครับ ถ้าหัวชาร์จพวกนี้ดีก็มันก็อยู่ยาว พี่ใช้ได้นาน
ใช่ครับ เลือกสายดีๆครับ
ครับ
เลือกสายชาร์จดีๆ
กล่องนี้ ยี่สิบห้า แอมป์
ครับ
ถ้าพี่ชาร์จมือถือ สอง เครื่อง เอาแบบตัวท็อปตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
ครับ พวก เอ่อ รุ่นท็อปๆหน่อย พี่ก็ชาร์จได้ประมาณ สี่ห้ารอบอะพี่ครับ
ครับ
ยาวๆเลยนะครับ
ชาร์จมือถือได้ แท็บเล็ตได้
แท็บเล็ตได้
อ่าอะไรที่เป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับอ่า
ใช่
เสียบได้เลย
ทำได้นะได้
แล้วก็เต็มเร็วเพราะว่าของเราเป็น Quick Charge นะครับ
แล้วเดี๋ยวเวอร์ชั่นต่อไปอุ้ม เดี๋ยวหาหัวชาร์จที่เป็น Type C เลย
ใช่ใช่ใช่
ครับครับเพราะว่า เพราะว่ารุ่นใหม่ๆ
อ่า
มันน่าจะเป็น Type C ออกแล้วครับ
ใช่รุ่นรุ่นใหม่ๆ มีมีมีครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ อันนี้ก็ยังว่าแล้วมันอายุปีกว่าแล้วพี่นะครับอายุปีกว่าละ
ใช่ครับเราอัปเกรดแล้ว
ใช่
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ชาร์จไฟบ้านอย่างเดียว
ดูด้านใน ครับ
ชาร์จไฟบ้านพี่ก็จะมี
มี
สายตัวนี้ไปให้
สายเอ ซี ให้ ครับ รูชาร์จก็อยู่ตรงนี้
เสียบปลั๊กตัวนี้แล้วพี่ก็เสียบไฟบ้านก็ชาร์จเลยครับได้ง่ายๆ
นี่ อ่า ก็แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เอาไปเสียบไฟบ้าน
ใช่ครับ เปิดดูข้างในอุ้มเปิดดูข้างใน
อ่า มาดูข้างในกันนะครับ
อ่า ผ่าดูข้างในกันเลยครับ
ข้างในนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับระบบของเรา
นี่ อันนี้เซลล์แบตยี่สิบห้า แอมป์
ครับ
เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปจะเปลี่ยน บี เอ็ม เอส นะครับอุ้มครับ
ใช่ครับ
ไม่เอาตัวนี้ละ เอาตัวที่เสถียรกว่านี้
อ่า ใช่ครับ
อ่า
อ่า
มีฟิลครอมครับ
ครับ
อันนี้เป็น ดี ซี ชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่
ใช่ เอา switching อย่างดีใส่เลย
ครับ เอ่อ อันนี้ switching Mean Well นะ
Mean Well ครับ Mean Well
ของเรา ทำเองก็ใส่ประมาณนี้ แต่ว่าเวอร์ชัน
ครับ
Mass Production ขายปกติก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะพี่นะ
อ่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ
ตัวใหญ่นะ
อ่า
ครับสำหรับชาร์จแบต
จะเป็นอะแดปเตอร์ อ่า
ชาร์จแบตโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ครับอืมนี่ข้างในดูการ
นี่
wiring ครับ
ครับ
พี่อุ้มเขาก็จะซีลพวกกาวแท่งกาวยางอะไรไว้ครบเลยนะครับ
ใช่ อันนี้กันช็อตให้ด้วย
อ่ากันช็อตไม่ให้หลุดไม่ให้หลวมด้วย
ครับ
เพราะพวกนี้เวลาหิ้วมันมันเคลื่อนที่อยู่แล้วถูกไหมอุ้ม
ใช่ใช่เคลื่อนที่มันสะเทือนอยู่แล้วครับ
อ่ามันสะเทือนอยู่แล้วครับ
เวลาเอาใส่รถไปแคมปิ้งอย่างเงี้ยครับ
แล้วกล่องก็ต้องเลือกให้มันแข็งแรงด้วยพี่
ใช่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับน้ำหนักเบา
อืมพี่ถือได้สบาย
เคลื่อนย้ายง่าย
เบาๆไว้ถือสบายๆเลย
ถือสบายสบายครับ
อันนี้น่าจะประมาณสักสักสักสามสี่โลเองครับเนี่ยเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วอีนี่นี่ชาร์จลำโพงได้ด้วยอ่า
อ่าถ้า อ่า นี่นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับช่องชาร์จลำโพง
เผื่อ ลูกค้าสั่งเป็นแพ็คคู่
อันนี้ทำทำพอร์ตพิเศษมานะครับ
นี่พอร์ตพิเศษมาจะเป็นสายตัวนี้
อ่าพอร์ตพิเศษ เป็นสายขาวตัวนี้นะครับ
พี่เปิดลำโพงไปแบตเตอรี่ในลำโพงมันฟังได้ห้าหกชั่วโมงแล้วแบตหมดพี่ก็เสียบชาร์จได้ตรงนี้ก็ชาร์จได้
อ่า ครับ นี่นะครับ นี่ เช็คแบตนะครับ
นี่ครับเช็คแบตเดี๋ยวมันก็จะขึ้น อันนี้แบตต่ำพอดีเห็นไหม
อ่า
ครับ
อันนี้เดี๋ยวกำลังชาร์จนี่นะครับ
อ่า พี่เสียบชาร์จ
เนี่ย
power bank ตัวใหญ่แล้วก็ฟังลำโพงพี่ฟังได้ทั้งคืนเลยนะพี่นะ
ใช่ อ่าถ้าลำโพงใครที่ใส่แบตเล็กไป
ครับ
นะครับอ่าใส่แบตเล็กไปแบบว่า เออ ฟังแป๊บเดียวมันหมดเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราทำแบบนี้ได้เลย
ได้
ครับ แล้วก็ฟังได้ยาวๆ
หรือใครมีลำโพงอยู่แล้วอุ้ม
อ่า มีลำโพงอยู่แล้ว
ลำโพงที่ชาร์จแบตได้น่ะ
ใช่ครับ
แค่บอกสเปคมา
อ่า
เดี๋ยวจูนแรงดันตัวนี้ไปให้
ใช่
ง่ายเลยครับง่ายเลย
ก็ได้ นะครับ
ได้
อ่า ใช้งานได้เลย
ครับ
สะดวกสบายมาก
ดูอันที่กำลังประกอบอุ้ม
อ๋อ ตัวนี้นะครับ
อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนปึ๊บเออปึ๊บอันนี้
อ่า กำลังขึ้นประกอบนะครับ
อ่าอันนี้กำลังประกอบครับ
อ่า ขึ้นงานประกอบ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุม ยู เอส บี แล้วก็ช่องจุดบุหรี่นะฮะ
อืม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 
ตัวนี้นะครับช่องจุดบุหรี่ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับอ่า
ครับ
Quick Charge เหมือนกัน สี่จุดสอง แอมป์นะครับมีสวิตช์ให้ด้วย
ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้มี ดี ซี โวลต์บอกด้วยนะครับ
ครับ
อ่า ชาร์จจากแผงได้
อันนี้เวอร์ชันชาร์จจากแผงนะพี่นะ
นะครับ อ่าเวอร์ชันนี้นะครับ
เวอร์ชันปกติเนี่ยพี่ราคา สามพันเก้าร้อย พี่นะครับ
ครับ
เนี่ยแบบเนี้ยครับก็จะได้สายชาร์จไฟบ้านแล้วก็หลอดไฟ
เอ ซี ชาร์จ ครับ
ความยาวห้าเมตรไปด้วยสองชุดสองหลอดอันนี้คือ
อ่า ครับ
สามพันเก้าร้อย รวมส่งทั่วประเทศพี่นะครับ
อันอันนี้ดูแบตของเรานะครับ
ครับ
อ่า แบต ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ
ครับตัวนี้แบตใหม่นะนะพี่นะตัวนี้ยี่สิบสองแอมป์ครับ
อ่าแบตใหม่นะครับ นี่เราก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เสียบชาร์จจากแผงได้ด้วย
ใช่ครับ
อัปเกรดจาก สามพันเก้าร้อย เป็น สี่พันห้าร้อย พี่นะครับก็จะมีระบบชาร์จไฟจากแผงมา
ครับ ใช่
แนะนำแผงห้าสิบขึ้นไปพี่
ห้าสิบวัตต์ ห้าสิบวัตต์ ถ้าเป็น mono ยิ่งดี
ห้าสิบ หกสิบวัตต์ได้หมดครับครับใช่ครับ
อ่าห้าสิบวัตต์ใช่ใช่ใช่ ถ้าร้อยวัตต์ยิ่งดีครับ
ใช่ครับร้อยวัตต์ก็จะชาร์จเร็วหน่อยครับ
อ่า ใช่ครับ มีมินิ มินิให้ดูด้วยครับ ตัวนี้นะ
อันนี้เวอร์ชั่นคุณครูโอ้ไม่ใช่ครูเนี่ยอันนี้อันนี้เวอร์ชั่นครูเลยสองสามปีแล้วครับ
<laughs> ครับ เวอร์ชันมินิ ครับ เวอร์ชันมินิ
เนี่ยพี่อุ้มประกอบไว้
อันนี้ให้ดูนะครับ
เวอร์ชันนี้
ให้ดู ตามจริงช่องนี้เสียบหลอดไฟนะครับอ่าจะเป็นใช่
อันนี้ เออเสียบปลั๊กไฟแต่สมัยนั้นยังไม่ยังไม่ได้ใช้แจ็คเนาะอ่าอ่าจะเป็นแบบนี้อยู่
เป็นเป็นหลอดไฟ อ่ายังไม่ได้ใช้แจ็ค อันนี้ผมผมทำให้ดูเฉยๆ
ครับ
ครับตัวนี้ก็
อันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่าง
ชาร์จ มือถือนะครับตัวนี้ชาร์จมือถือ
ครับครับ ครับ
ตัวนี้ช่องจุดบุหรี่ เอาไว้เสียบพัดลมนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าทีนี้ผมเอาพัดลมมาต่อตรงนี้ให้ดูนะครับ
อ่า อันนี้พัดลม ดี ซี
พัดลม ดี ซี อ่าพัดลม ดี ซี ส่วนมากเนี่ย สวิตช์กดตัวเนี้ยจะพังเร็วเพราะว่ามันจะ
พังไว
spark นะครับ ไฟดี
อ่า อ่ากดไปกดมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ
ซี spark อ่ากด ใช่ใช่ใช่ครับ
พังไว
หน้า contact นะครับ
อ่า
หน้า contact มันเสียเร็ว
ครับ
อ่าใครที่ใช้ไฟ ดี ซี แต่ผมเปลี่ยนมานะครับ เป็น volume หมุน
ครับ
นะครับ นี่
หมุนเร่งความเร็วเลย
อ่า เร่งความเร็วได้เลยนะครับ
ง่ายดี แรงใช้ได้นะพี่นะ โอเคเลย
โอ้แรงมากครับดู
อันนี้หน้า สิบหก นิ้วนะ
ใช่ครับอ่าอันนี้เราเบาก็ได้ นี่
เบาได้
ใช่เบาได้
ครับ
จะเบาอีกก็ได้อ่านี่นะครับ อันนี้ก็แบตลิเธียมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบตซอง
อ่า อ่าแบบซอง
นะครับผมทำไว้สองปี
กินไฟน้อยนะพี่นะ
ที่แล้ว
อีตัวเนี้ย กินไฟแอมป์กว่าๆเอง
ใช่กินไฟน้อย
ไอ้พัดลมพวกเนี้ยครับครับใช่
ใช่ใช่ครับเต็มที่เกียร์สามหนึ่งจุดสามแอมป์
ใช่ใช่ครับ
แค่นั้น
กินไฟน้อยพี่ครับ
ครับ
แต่เวลาพี่ขนขึ้นรถ
อ่า
มันอาจจะเกะกะแค่นั้นเอง ถ้าพี่เอาเอาพัดลมไปด้วย
ใช่ใช่พัดลม มันจะมีพัดลมที่เป็น
ครับ
blower อยู่ครับอ่าตัวนั้นนะโอเคได้เลย
เออนั่นแหละ นั่นแหละครับอันนี้เวอร์ชั่นคุณครูหน่อยนะครับ
ครับ
แต่เวอร์ชั่นขายจริง
อ่า
Mass Production ก็จะเป็นพวกแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้
ใช่ประมาณนี้ ครับ
นะครับ นี่แข็งแรง
อ่า
นี่ครับ แบบนี้
แต่ถ้าสนใจก็ทักไลน์
ทักไลน์ครับ เบอร์โทรเมื่อกี้อีกทีอุ้มศูนย์แปดเจ็ด
ใช่ เบอร์โทรเมื่อกี้ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ เก้าสี่ห้าสี่ศูนย์หนึ่งสาม ครับ
ใช่ครับ add ไลน์ได้หรือโทรหาพี่อุ้มได้เลยครับอยากได้เวอร์ชันนี้
อ่า ได้โทรปรึกษาได้ ครับ
standard เริ่มที่ สามพันเก้าร้อย
ครับ
อยากได้เวอร์ชันที่ชาร์จจากแผง
ครับ
ได้ด้วยก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย
ครับ
หรือพี่ว่าแบต ยี่สิบสอง แอมป์มันน้อยไปอยากเพิ่มแบบเป็น
อ่า
ห้าสิบ แอมป์
อ่า
ก็ทักพี่อุ้มมาราคาแบตก็จะเพิ่มตามสเกลมันนั่นแหละพี่
ได้ครับ อ่า
นะครับ
ถ้าใครชอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นแบตร้อยแอมป์เงี้ยก็โอเคได้เช่นกัน
ใช่ครับ แจ๋วนะพี่นะ แบต สิบสอง โวลต์ ร้อยแอมป์เนี่ยพี่ใช้ได้
<laughs>
แม่งน่าจะเกือบเกือบอาทิตย์เลยพี่ใช้ลืมครับ
ใช้ลืม ครับ
แต่ว่าด้วยน้ำหนักมันก็จะ
ใช่น้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ
หนักเพิ่มขึ้นหน่อยนิดนึงพี่ครับแต่
ครับแล้วก็ตู้ต้องใหญ่ขึ้น
ใช่กล่องก็ต้องใหญ่ขึ้นพี่
ครับ กล่องต้องใหญ่ขึ้นด้วย
เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปที่เป็นแบบ power box ตัวใหญ่อุ้ม
ใช่ครับ
อินเวอร์เตอร์พันวัตต์
อ๋อ
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใหญ่กว่านี้แบตเตอรี่เป็นร้อยแอมป์แบบล้อเข็นเลย
ครับ ครับ อ่า
เดี๋ยวพี่อุ้มจะมาเสนอกันคลิปต่อไปนะพี่นะนะครับ
ได้
พวกนั้นเอาไว้ใช้แบบเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย
รอติดตามชม ครับ
อันนี้ power box ครับ
ใช่ครับ Power Box
วันนี้ขอบคุณพี่อุ้มมากครับผม
ครับผมขอบคุณคร
ครับครับ สวัสัดีครับ
บ